สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ ต้นถุงเงินถุงทองที่เราได้ตัดชำไหลเข้าไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าเป็นยังไงว่าเขาเติบโตได้แค่ไหนแล้วครับผมโอเค เรามาดูถุงเงินถุงทองนะครับ ว่าใหญ่ขนาดไหนนี่ดูดูจากตรงนี้ นี่ นี่ โอ้โห อันนี้ใหญ่มากก็คือทะลุนะครับ ทะลุกระปุกออกมาแล้วนี่ทุกคน
ไม่ได้เหรอ
นี่ วัสดุที่ใช้ในการชำอ่ะเราก็ได้บอกไปแล้วนะในคลิปก่อนๆนี้ก็คือเป็นพีทมอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็วันนี้เราก็จะมาย้ายย้ายลงปลูกกันเลยนะครับ โอเค เรามาดูอัตราส่วนของการปลูกนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือดินสำเร็จรูปนะครับ ที่ซื้อมาเป็นดินใบก้ามปูนะครับ อันนี้คือดินใบก้ามปู โอเค แล้วก็อันนี้คือปุ๋ยคอกนะครับ อันนี้คือปุ๋ยคอกอัดเม็ดนะครับ อ่า อันนี้คือขุยมะพร้าวสับนะครับ กากมะพร้าวสับนะครับ นี่ โอเค เรามาผสมกันเลยโอเคนะครับ นี่เราจะค่อยๆดึงเขาออกนะครับ ตอนนี้ก็รากเขาก็ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วนะครับ นี่วิธีการดึงก็คือง่ายๆมากครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเขาไม่มีอะไรยึดติดนะครับ เนี่ยเห็นรากปะไม่เห็นรากเนาะ เออ นี่คือดึงออกมาง่ายๆแบบนี้เลยครับ นี่ อ่า ถ่ายมาโครให้หน่อย ซูมให้หน่อย ตากล้องซูมให้หน่อย
ซูมแล้ว
โอเค นี่คือรากแข็งแรงมากๆนะครับ เนี่ย เราจะเอามาใส่กระถางทีละต้นทีละต้นกันหน่อย อืม โคโลคาเซียเขาชอบเปียกๆชื้นๆ นี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นี่เห็นไหมทุกคน นี่ทุกคนเห็นว่าเขาเนี่ยลักษณะเด่นของเขาเลยก็คือเขาจะมีด่างทุกต้นนะครับ อ่า อันนี้เราไม่ต้องเอาไปลุ้นด่างนะครับ แล้วก็เป็นบอนที่ราคาไม่สูง เป็นราคาถูก แล้วก็สวย สวยมากๆนะครับ นี่ โอเค เนี่ยได้ละหนึ่งต้น นี่ใส่ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งขอเป็นต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้ดีกว่า อ่า ดึงขึ้นมาเลยทุกคน เห็นไหม รากเดินเร็วมาก หนึ่ง หนึ่งเดือนนะครับ รากเดินเร็วมากๆเนี่ยพยายามจับให้เขาอยู่กึ่งกลาง นะครับ โอเค โอเค อ่าโอเควันนี้เราก็ได้ประมาณนี้นะครับ สอง สี่ หก แปด เก้าต้นนะครับนี่ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องให้น้ำเขาให้ชุ่มๆแบบนี้เลยให้ไปเลยครับ เพราะว่าถุงเงินถุงทองเนี่ยเขาเป็นพืชที่ชอบน้ำเยอะนะครับ โอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ต้องการ จะ ทราบเทคนิคอะไรต่างๆในการปลูกต้นไม้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมจะไม่ใช่แบบ เอ็กเพิร์ทอะไรแบบนี้ก็ ให้คำแนะนำได้ครับผมนี่ ง่ายมาก เออ อ่าอันนี้คือ ศาสเดชะนะครับที่ ผ่าหัวมาเหมือนกันนี่ประมาณหนึ่งเดือนเหมือนกันครับ ออกเป็นใบสองใบแบบนี้แล้วสวยงามมากครับผมนี่ เดี๋ยวเรามาทำคลิปแยกให้เห็นกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ